ฮาเลลูยา พระเยซูทรงเป็นขึ้นแล้ว
พระเยซู
พระเยซูทรงเป็นขึ้นแล้วพระเยซูทรงเป็นขึ้นแล้วพระเยซูทรงเป็นขึ้นแล้วฮาเลลูยาพี่น้องให้เราร้องด้วยกันพระเยซูทรงเป็นขึ้นแล้ว
เป็นขึ้นแล้ว พระเยซูเป็นขึ้นแล้ว
บอกคนข้างซ้ายข้างขวามือของท่านพระเยซูทรงเป็นขึ้นแล้วฮาเลลูยาสรรเสริญพระองค์สรรเสริญพระองค์ฮาเลลูยาสรรเสริญพระองค์โอ้ใช่แล้วพระเจ้า พระเจ้าพี่น้องฮะให้เรายกเสียงขึ้นขอการครอบครองของพระเยซูคริสต์เจ้าลงมาเหนือเราให้พระองค์สถิตอยู่ท่ามกลางเราให้เราเชิญพระวิญญาณของพระเจ้าประทับที่นี่ ฮาเลลูยา พระเจ้าพระบิดาในเช้านี้เราขอเชิญพระองค์ขอพระวิญญาณของพระเจ้าได้โปรดประทับอยู่ท่ามกลางเราเราจะเฉลิมฉลองในวันที่พระเยซูทรงฟื้นพระชนม์พระองค์จะครอบครองอยู่เหนือเราครอบครองอยู่เหนือเราครอบครองอยู่เหนือที่ประชุมแห่งนี้ให้หัวใจของเรานั้นเริงโรจน์ให้ขาของเราขยับเพื่อเต้นโลดสรรเสริญพระเจ้าพระเยซูทรงเป็นขึ้นแล้ว ฮาเลลูยาสรรเสริญพระองค์เราเชิญพระองค์เราเชิญพระองค์เราเชิญพระองค์พระเจ้าอยู่กับเราอยู่กับเราเราเชิญพระองค์เราอยากจะพบพระองค์ในเช้าวันนี้ฮาเลลูยาเราอยากจะพบกับพระองค์พระเจ้าค่ะสรรเสริญพระองค์สรรเสริญพระองค์ สรรเสริญพระองค์ฮาเลลูยา ในพระวจนะของพระเจ้าในพระธรรมมัทธิว บทที่ 28 ข้อ 1 ถึง 7 กล่าวไว้ว่า ภายหลังวันสะบาโตเวลาใกล้รุ่งเช้าวันอาทิตย์ มารีมักดาราและมารีอีกคนหนึ่งนั้นมาดูอุโมงค์ ทันใดนั้นก็เกิดแผ่นดินไหวอย่างรุนแรง เพราะมีทูตสวรรค์องค์หนึ่งขององค์พระผู้เป็นเจ้า ลงมาจากสวรรค์และกลิ้งก้อนหินจากปากอุโมงค์นั้นแล้วนั่งอยู่บนหินนั้นรูปลักษณ์ของทูตนั้นเหมือนแสงฟ้าแลบเสื้อขาวเหมือนหิมะ พวกยามที่เฝ้าอยู่ก็กลัวทูตสวรรค์องค์นั้นจนตัวสั่น และเป็นเหมือนคนตายทูตสวรรค์องค์นั้นกล่าวกับหญิงเหล่านั้นว่าอย่ากลัวเลยเรารู้แล้วว่าพวกท่านมาหาพระเยซูที่ถูกตรึงที่กางเขนพระองค์ไม่ได้อยู่ที่นี่พระองค์ทรงเป็นขึ้นแล้วฮาเลลูยาสรรเสริญพระองค์พี่น้องให้เราลุกขึ้นด้วยกันเราจะสรรเสริญพระเจ้าพระเยซูทรงยิ่งใหญ่ด้วยกันฮาเลลูยาสรรเสริญพระองค์
ขอเสียงคนรักพระเยซูหน่อยครับ ไม่ได้ยินเลยขอเสียงคนรักพระเยซูหน่อยครับ ขอดูมือคนที่อยากจะสรรเสริญพระเยซูให้พร้อมกันกระโดดโลดเต้นไปด้วยกัน ฮาเลลูยา ร้องได้ช่วยกันร้องเลยนะ
วันสำคัญที่โลกจารึกไว้ ความตายต้องพ่ายแพ้พระเยซูฟื้นขึ้นแล้วทรงชนะความตาย ไม่กางเขนอุโมงค์ว่างลง ทรงประทานชีวิตนิรันดร์สรรเสริญพระเยซูพระองค์ทรงเป็นขึ้นแล้ว
เป็นขึ้นแล้วพี่น้องร้องพร้อมกัน
วันยินดี วันเป็นปี พระองค์ชำระบาปข้า วันยินดี วันเป็นปี ทรงเปลี่ยนแปลงชีวิตของข้า ข้าเป็นไปจากชั่วนิรันดร์ ได้ยืนอยู่ตรงที่นั้น ข้าได้เห็นพระพักตร์พระองค์พระเยซู
ทรงเป็น
พระผู้ช่วยของข้า ข้ามีสันติสุขยินดี
ทรงรักษาใจที่ชอกช้ำแสนยินดี
พระเยซูพระองค์ทรงเป็นขึ้นแล้ว
ร้องพร้อมกันพี่น้องทรงเป็นขึ้นแล้ว
วันยินดี วันเป็นปี พระองค์ชำระบาปข้า วันยินดี วันเป็นปี ทรงเปลี่ยนแปลงชีวิต
ช่วยกันร้องครับพี่น้อง
วันยินดี
ยินดีไปกับพระองค์ ยินดีกับพระเยซู พระเยซูทรงเป็นขึ้นแล้ว พระเยซูทรงเป็นขึ้นแล้วครับ
ทรงเปลี่ยนแปลง
ร้องพร้อมกันอีกรอบหนึ่ง
วันเป็นปี พระองค์ชำระบาปข้า วันยินดี วันเป็นปี ทรงเปลี่ยนแปลงชีวิตของข้า
ข้าเป็นไปตราบชั่วนิรันดร์ วันแห่งความมีชัย
ทางแห่งพระสิริ
ร้องพร้อมกัน
พระองค์ไถ่ข้าแล้วโอ้ร้อ
วันแห่งความยินดี องค์พระเยซู เป็นขึ้นแล้
เรามาโห่ร้องมีชัยอีกพร้อมกันครับ
ว วันแห่งความมีชัย
ร้องพร้อมกันพี่น้อง
จากแห่งพระสิริ
พระองค์ไถ่เราแล้ว
พระองค์ไถ่ข้าแล้วโห่ร้อง วันแห่งความยินดี องค์พระเยซู
เป็นขึ้นแล้ว โอ้วันยินดี วันเป็นมี พระองค์ชำระบาปเรา วันยินดี วันเป็นมี
ทรงเปลี่ยนแปลงชีวิตของข้า
โอ้วันยินดี วันเป็นมี
อยากให้ทุกคนร้องพร้อมกัน
พระองค์
ทุกคนร้องพร้อมกันอีกรอบหนึ่ง
วันยินดี วันเป็นมี
เรามาฉลองชัยชนะให้กับพระเยซูพระเยซูทรงเป็นกันแล้ววันนี้
วันยินดี วันเป็นมี พระองค์ชำระบาปข้า
วันยินดี
วันเป็นมี
พวกเราเปลี่ยนไปแล้ว
แปลงชีวิตของข้า
เราร้องพร้อมกันครับเราเปลี่ยนแปลงไปแล้ว
ชั่วนิรันดร์
ไปตามชั่วนิรันดร์
ร้องพร้อมกันพี่น้องเราเปลี่ยนไปแล้ว
เป็นไปตามชั่วนิรันดร์ ชั่วนิรันดร์
ฮาเลลูยา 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 พระสิริคู่ควรแด่พระองค์ พระสิริคู่ควรแด่พระเยซู ฮาเลลูยา ให้ผู้ที่ถูกไถ่ร้องว่าอาเมน ฮาเลลูยา ฮาเลลูยาพระองค์ทรงทำลายอำนาจความบาปทั้งปวงโซ่ตรวนทั้งปวงได้ถูกทลายลงวันนี้พระเยซูทรงเป็นขึ้นแล้ว
ฮาเลลูยา
ทูตสวรรค์ยินดีประชากรของพระเจ้ายินดี ฮาเลลูยา พระสิริคู่ควรแด่พระองค์
องค์ราชาผู้ทรงมีชัยเหนือความตาย
รอด้วยกัน
พระสิริคู่ควรแด่พระองค์ องค์ราชาผู้ทรงมีชัยเหนือความตา
รอด้วยกัน
ย พระสิริคู่ควรแด่พระองค์ องค์ราชาผู้ทรงมีชัยเหนือ
พระเยซูทรงฟื้นพระชนม์เพื่อเรา
พระสิริคู่ควรแด่พระองค์ องค์ราชาผู้ทรงมีชัยเหนือความตาย พระสิริคู่ควรแด่พระองค์
ฮาเลลูยา สุดหัวใจของเราสุดหัวใจของเราสุดหัวใจของเรา
พระสิริคู่ควรแด่พระองค์ องค์ราชาผู้ทรงมีชัยเหนือความตาย พระสิริคู่ควรแด่พระองค์ องค์ราชาผู้ทรงมีชัยเหนือความตาย พระสิริคู่ควรแด่พระองค์ องค์ราชาผู้ทรงมีชัยเหนือความตาย
ฮาเลลูยาฮาเลลูยา ฮาเลลูยาอย่าให้ขาของเราติดพื้น เราเต้นรำถวายแด่พระเจ้าด้วยกัน
ทรงทำลายอำนาจความบาปและความมืดทรงมีรักยิ่งใหญ่ชนะเหนือความตายราชาพระสิริราชาเหนือจอมราชา
ทรงสะเทือนพื้นโลก
ทรงสะเทือนพื้นโลกด้วยเสียงสายฟ้าฟาดทรงทำให้เราทิ้งในฤทธานุภาพ
รอด้วยกัน
ราชาพระสิริราชาเหนือจอมราชา
สุดหัวใจของเรา
คือพระคุณอัศจรรย์ ความรักมันคงนิรันดร์ ที่ทรงแบกรับบาปฉัน ถูกตรึงกางเข นแทนฉัน พระองค์ยอมไว้ชีวิต ให้ฉันได้มีเสรี
โอ้ สรรเสริญพระเยซูทั้งสิ้นทรงทำเพื่อฉัน
ใจสับสนนะ
ใจสับสนวุ่นวายทรงประทานความสุขฉันลูกกำพร้ามาทรงรับไว้เป็นบุตร ราชาพระสิริ ราชาเหนือจอมราชา
พระองค์ทรงครอบครองบรรดาประชาชาติแล้วในเช้าวันนี้
ทรงครองประชาชาติด้วยความจริงเที่ยงธรรมพระพักตร์ดุจตะวัน
เป็นชายแสงแรงกล้า
ราชาพระสิริ ราชาเหนือจอมราชา
นี่คือพระเจ้าของเรา
คือพระคุณอัศจรรย์
ความ
รักมันคงนิรันดร์ ที่ทรงแบกรับบาปฉัน
พระเยซูทำอะไร
แทนฉัน พระองค์ยอมไว้ชีวิต ให้ฉันได้มีเสรี
ให้ผู้ที่ถูกไถ่ร้องด้วยกัน โอ้
สรรเสริญพระเยซูทั้งสิ่งทรงทำเพื่อฉัน
ใจสับสนใจสับสนพี่น้องคะถ้าเราสับสนวันนี้ให้ความสับสนออกไปจากชีวิตของเราพระเยซูทรงพระชนอยู่แล้ว
วุ่นวายทรงประทานความสุข
ฉันลูกกำพร้ามาทรงรับไว้เป็นบุตร ราชาพระสิริราชาเหนือจอมราชา ทรงครองประชาชาติด้วยความจริงเที่ยงธรรม
พระพักตร์ดุจตะวันเป็นชายแสงแรงกล้า ราชาพระสิริ ราชาเหนือจอมราชา
พระเจ้าของเราอัศจรรย์
คือพระคุณอัศจรรย์ ความรักมันคงนิรันดร์ ที่ทรงแบกรับบาปฉัน ถูกตรึงกางเขนแทนฉั น พระองค์ยอมไว้ชีวิต ให้ฉันได้มีเสรี
สรรเสริญพระเยซู ทั้งสิ้นทรงทำเพื่อฉัน
ฮาเลลูยาคือพระคุณอัศจรรย์ในเช้าวันนี้ คือพระคุณ
ความรักมันคงนิรันดร์ ที่
ทรงแบกรับบาปฉัน จึงตรึงกางเขนแทนฉัน
สาวกของพระเยซูจงร้องด้วยกัน
ยอมไว้ชีวิต ให้ฉันได้มีเสรี
สรรเสริญพระเยซู
ทั้งสิ้นทรงทำเพื่อฉัน
สรรเสริญพระเยซู
ทั้งสิ้นทรงทำเพื่อฉัน
สรรเสริญพระเยซู
ทั้งสิ้นทรงทำเพื่อฉัน
สุดหัวใจของเรา สรรเสริญพระเยซูทั้งสิ้นทรงทำเพื่อฉัน ฮาเลลูยาสรรเสริญพระเยซูสรรเสริญพระเยซูฮาเลลูยา พี่น้องคะเราได้รับเสรีภาพแล้ว ต่อไปนี้เราจะไม่กลัวสิ่งใด เราจะไม่กลัวการหลอกของมารซาตาน เราประกาศชัยชนะแล้วที่กางเขนพระเยซูทรงรับ แบกทุกอย่างไปแล้ว เราอาจจะตอบแทนพระคุณของพระองค์ไม่ได้ทั้งหมด แต่ในเช้าวันนี้ ไม่ใช่แค่ค่ายนี้เท่านั้น เรากลับออกไป สุดหัวใจเราจะให้กับพระเยซูเอเมนสุดหัวใจเราจะให้กับพระเยซูสุดหัวใจเราจะให้กับพระเยซูฮาเลลูยา ผู้ที่ถูกไถ่เอ๋ย วันนี้เราอายุ 25 เอเมน วันนี้เราอายุ 25 อย่าให้ขาของเราอยู่กับพื้นฮาเลลูยา
ร้อยพันไม่มีสิ่งใดเพียงพอจะถวาย
ตอบแทนสิ่งต่างๆ
ที่พระองค์ช่วยให้ฉันพ้นความตายความกลัวความอายถูกดึงทำลายที่ไม้กางเขนพระเยซูแบกไว้
ความตาย One two three four
สุดหัวใจ ฉันอยากสรรเสริญสุดเรี่ยวแรง หมดชีวิตสุดสิ้นกำลังฉันอยากจะขอบคุณพระองค์
ให้ทุกวันตลอดชีวิต
ขอบพระคุณ
พระเยซูคริสต์พระเจ้าองค์เดียว
ฉันรักสุดหัวใจ
มีคำใดที่จะตอบแทนพระเจ้าของฉัน กี่หมื่นร้อยพันไม่มีสิ่งใดเพียงพอจะ
ถวาย
ตอบแทนสิ่งต่างๆที่พระองค์
ช่วยให้ฉันพ้นความ
ตายความหวั่นกลัวความอาย
จึงทำลาย
ที่
ไม้กางเขนพระเยซูแบกไว้ สุดหัวใจ
ฉันอยากสรรเสริญ
สุดเรี่ยวแรงสุดชีวิตสุดสิ้นกำลัง
ฉันอยากจะขอบคุณพระองค์
ให้ทุกวันตลอดชีวิตขอพระ พระเยซูคริสต์พระเจ้าองค์เดียว
ที่ฉันรักสุด
หัวใจ
พี่น้องคะให้เราปรบมือตามจังหวะของกลองถึงแม้จะไม่มีเสียงเพลงเราจะนมัสการพระเจ้า ปรบมือด้วยกัน ฮาเลลูยา ฮาเลลูยา วันนี้เบสนมัสการพระเจ้าเข่าของเราจะนมัสการพระเจ้า สรรเสริญพระเจ้าพี่น้องคะอย่าหยุดนิ่งพระเยซูอยู่ที่นี่อย่าหยุดนิ่งเราสรรเสริญพระองค์เราสรรเสริญพระองค์ ฮาเลลูยา
น้องเล็กสุด
ขอเสียงให้กับที่นมัสการหน่อยค่ะ เขากำลังสรรเสริญพระเจ้า One two three อยากสรรเสริญสุดเรี่ยวแรง
สุดสิ้นกำลังฉันอยากจะขอบคุณพระองค์
ผู้ไทยสรรเสริญพระเจ้า
ทุกวันตลอดชีวิต
ขอบพระคุณ
พระเยซูคริสต์
พระเจ้าองค์เดียวที่ฉันรักสุดหัวใจ
ฉันอยากสรรเสริญสุดเรี่ยวแรงทั้งสุดชีวิตสุดสิ้นกำลัง
ฉันอยากจะขอบคุณพระองค์ ให้ทุกวัน
ตลอดชีวิตขอบพระคุณพระเยซูคริสต์
พระเจ้าองค์เดียว
ที่ฉันรักสุดหัว
สุดหัวใจของเราสุดหัวใจของเรา สุดหัวใจฉันอยากสรรเสริญ
สุดเรี่ยวแรง
และสุดชีวิตเหนื่อยหรือยังเหนื่อยหรือยังฉันอยากจะขอบคุณพระองค์ ให้ทุกวันตลอดชีวิตขอบพระคุณพระเยซูคริสต์พระเจ้าองค์เดียว
ที่ฉันรัก
อีกครั้งหนึ่งสุดหัวใจของเรา ว้าวว้าวว้าว
สุดเรี่ยวแรง
ฉันอยากใส่
สุดสิ้น
กำลังฉันอยากจะขอบคุณพระองค์ ให้ทุกวันตลอดชีวิตขอบพระคุณพระเยซูคริสต์พระเจ้าองค์เดียวที่ฉันรักสุดหัวใจพระเจ้าองค์เดียว พระเจ้าองค์เดียวที่ฉันรักสุดหัวใจพระองค์เป็นพระเจ้าองค์เดียวและสรรเสริญ พระเจ้าองค์เดียวที่ฉันรักสุดหัวใจ พระเจ้าองค์เดียวที่ฉันรักสุดหัวใจ ฮาเลลูยา ฮาเลลูยาสรรเสริญพระองค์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 เป็นพระเจ้าเราสรรเสริญเราสรรเสริญพระเจ้าของเราพระองค์ ฮาเลลูยาฮาเลลูยาฮาเลลูยา ฮาเลลูยาแต่สรรเสริญแด่พระนามของพระองค์สรรเสริญแด่พระเจ้าของเรา โอ้ฮาเลลูยาฮาเลลูยา สุดหัวใจ ฉันอยากสรรเสริญสุดเรี่ยวแรงทั้งสุดชีวิตสุดสิ้นกำลังฉันอยากจะขอบคุณพระองค์ ให้
ทุกวัน ตลอดชีวิตขอพระคุณ พระเยซูคริสต์พระเจ้าองค์เดียวที่ฉันรักสุดหัวใจ ฉันอยาก
พี่น้องเราด้วยกัน บอกพระเจ้าว่าพระเจ้าเราอยู่ที่นี่ที่นี่เราอยู่ที่นี่พระองค์เจ้าข้าเราอยู่ที่นี่ แล้วนี้เราสรรเสริญพระองค์สุดกำลังและสุดเรี่ยวแรงของเราเราขอสรรเสริญพระเจ้าของเราพระองค์ทำให้เรามีชีวิตอยู่
ทุกวัน ตลอดชีวิตขอพระคุณ พระเยซูคริสต์พระเจ้าองค์เดียวที่ฉันรักสุดหัวใจ ฉันอยากสรรเสริญสุดเรี่ยวแรงฉันสุดชีวิตสุดสิ้นกำลังฉันอยากจะขอบคุณพระองค์ ให้ทุกวัน ตลอดชีวิตขอพระคุณ พระเยซูคริสต์พระเจ้าองค์เดียวที่ฉันรัก
ให้ทุกวันตลอดชีวิตของเราสรรเสริญพระองค์
ฉันอยากสรรเสริญสุดเรี่ยวแรงและสุดชีวิตสุดสิ้นกำลังฉันอยากจะขอบคุณพระองค์ ให้ทุกวัน ตลอดชีวิตขอพระคุณ พระเยซูคริสต์พระเจ้าองค์เดียวที่ฉันรักสุดหัวใจ ให้ทุกวัน ตลอดชีวิตขอพระคุณพระเยซูคริสต์พระเจ้าองค์เดียวที่ฉัน
ให้ทุกวันของเราขอบพระคุณพระเยซูคริสต์เจ้า
ให้ทุกวัน ตลอดชีวิตขอพระคุณ พระเยซูคริสต์พระเจ้าองค์เดียวที่ฉันรักสุดหัวใจ
พระองค์คือพระเจ้าองค์เดียว
พระเจ้าองค์เดียวที่ฉันรักสุดหัวใจ
บอกพระองค์กันพระองค์คือพระเจ้าองค์เดียวที่เรารักพระองค์
พระเจ้าองค์เดียวที่ฉันรักสุดหัวใจ
พระองค์คือพระเจ้าที่เรารักสุดหัวใจ
พระเจ้าองค์เดียวที่ฉันรักสุดหัว ใจ
เราสรรเสริญพระองค์ เมน ขอบคุณพระเจ้าพระองค์เจ้าขอบคุณพระองค์ในเช้าวันนี้พระเจ้าค่ะที่เราได้เข้ามาและสรรเสริญพระองค์วันนี้เรารับชีวิตใหม่จากพระองค์เรามีชัยชนะแล้วกับองค์พระเยซูคริสต์เจ้าวันนี้เราขอสรรเสริญพระองค์เพราะเรามีชัยชนะเรามีชัยชนะแล้ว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 โอ้พระองค์เจ้าค่ะเราขอบคุณพระองค์วันนี้เราขอยกพระนามของพระเจ้าขึ้นแล้วเราขอสรรเสริญพระองค์ด้วยสุดหัวใจและสุดชีวิตของเรา เราสรรเสริญพระองค์ร่วมกันในเช้าวันนี้ในนามแห่งองค์พระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน